เอาสุดหยุดบ่อมาดิ หมดตีเย้เคฟลอเรนติโนกับ skin สุด bug ของเขานะครับผมอุลตร้าแมนเซเว่นนั่นเองที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยเรียกร้องอยากให้ผมเล่นให้ดู นะครับ เคยเล่น skin เนี้ยแล้วแบบมันลื่นเกินป่ะแบบลื่นหัวแตกอะลื่นแบบลื่นหลุดจอครับ แล้วผมเล่นให้ดูเลย skin นี่โคตร bug ใหม่ Golden เติมเกมสามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ goldentermgame.com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผงในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า 50 แพ็คคูปองเติมเข้าไวภายใน 5 นาทีและอย่าลืมแอดไลน์ @goldentermgame และเพจ Golden เติมเกมเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้อย่าพลาดกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเกมนี้ผมกดกับคนดู4คนนะครับเกมนี้จะเป็นเกมที่ผมเล่นใน stream นะครับ ชิวๆอยู่แล้ว คือวันนี้ผมแบกคนดูไปประมาณ10กว่าเกมครับยังไม่แพ้เลยนะครับวันนี้ฟอร์เรนเข้ามือด้วยไง ถ้าวันไหนที่ผมเล่นฟอร์เรนแล้วเข้ามือเนี่ยผมจะเล่น skin นี้เลยอุลตร้าแมนเซเว่นนะครับเป็น skin ที่ น่าจะลำแปลกที่สุดละในบรรดาของฟลอเรนติโน่นะครับมันให้ความรู้สึกที่มัน ไม่เหมือน skin อื่นอ่ะประมาณนั้นเลยบอกเลยว่าใครเล่น skin นี้เป็นนี่โคตรเท่โคตรหล่อ สาวเห็นนี่สาวกรี๊ดนะครับอย่างที่เคยบอกไว้เลย เฮ้ยโอ้โหสาวกรี๊ดจริงเฮียมันจะกูตายเลยเหรอวะ ยีน่าเวล2มันแรงขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยแล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเราฟาร์มไปก่อนค่อยๆเล่นนะครับเกมนี้ผมใช้เป็น rune crit 16นะครับ รองเท้าเกาะเลย เดี๋ยวค่อยสลับนะว่าฝั่งตรงข้าม CC ค่อนข้างเยอะ แล้วผมจะทิ้ง wave ล่างไปเลยครับแล้วก็มาช่วยเพื่อนข้างบนให้เพื่อนหน่อยดิ พระเอกมาแล้วพระเอกรอร้านอยู่ เฮ้ย โอ้โหบัสยังไม่ตายเหรอวะ ห้าวหลายตายซะ เตี้ยน้อยคอยรัก เรียบร้อยโดนล็อกขาอีเตี้ยมันซอยยิกยิกเลยว่ะเมื่อกี้มันเดินไม่ออก เล็กสั้นขยันซอยนะครับผมเตี้ยน้อยของเราอลิสฟิตจุงเบย ใครที่เข้ามาดูไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยรางวัลที่1นะครับผมเดี๋ยวผมจะฆ่าไอ้นี่โชว์ ปาดอกเข้าหัว หัวแตก บอกแล้วลื่นทะลุจอนะครับ โห2 นาที3 kill อะ3 kill แล้วฝั่งเราก็โดนไป3 kill เหมือนกันนะครับตอนนี้มีผมคนเดียวที่ได้มา3 kill นะครับ มาดูว่าเกมนี้ลูกแคนจะไหวหรือเปล่า ใครที่กำลังหัดเล่นฟอร์เรนเนี่ยก็ดูคลิปช่องผมไม่เป็นแนวทางเลยก็ได้นะครับ เนี่ยครับมาดูคลิปช่องผมก็จะได้สาระความรู้มากมายนะครับอยากถามอะไรก็ถามได้เลยครับเดี๋ยวผม จะตอบให้นะครับหรืออยากให้ผมทำแบบไหนก็ลองคอมเมนต์เสนอมาดูได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทำให้ดูนะครับรู้สึกว่าทัชจอจะเพี้ยนๆนิดนึงนะครับเนี่ยเวลาทัชจอมันเพี้ยนนะผมจะมาทำแบบเนี้ย มันจะมีเกมเราเล่นบ่อยไงพอ มันจะรู้สึกได้เองว่าทัชมันเพี้ยนมันเลื่อนไม่ค่อยจะตรงนะครับ มันสามารถสัมผัสได้นะเอ๊ะมาจ้า เวทบูก่อนได้เลยครับ บัตไม่มีบูเหมือนงูไม่มีพิษ เวลาเนี่ยสังเกตป่ะเนี่ยเวลาเพื่อนเราจะตี dark เนี่ยเราก็ควรช่วยเพื่อนก่อนนะครับ creep lane เราก็ปล่อยไว้ได้เลยเพราะว่าไม่มีคนดันอยู่แล้ว นะครับเราต้องมาช่วยเพื่อนฟาร์มก่อนนะครับ อันนี้คือวิธีการเล่นแบบ for team นะครับถ้ากดโซโล่เนี่ยแน่นอนว่า ส่วนใหญ่อะมันจะไม่ค่อยช่วยฟาร์มมันจะมาเคลียร์ creep ก่อน นะครับอันนี้คือเป็นวิธีการเล่นที่ค่อนข้างเห็นแก่ตัวนิดนึงการเล่นน่ะมันไม่ได้หน้าที่ของป่าคนเดียวนะเว้ยที่จะเอา Dark Slayer หรือว่ามังกรนะครับใครที่อยู่ใกล้ก็ช่วยก็ได้หรือว่าจะโซนให้เพื่อนก็ได้นะครับทำให้เพื่อนเล่นง่าย มันไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนะครับ เนี่ยคือการเล่นแบบ for team นะครับผม บางทีแบบเราเห็นเพื่อนตี Dark Slayer อยู่เงี้ยแล้วฝั่งตรงข้ามมันเดินมา 3-4 ตัวเนี่ยมึงเดินไปเคลียร์เลนอะใจคอมึงทำด้วยอะไรวะถูกป่ะ แบบเพื่อนโดนส้นตีนอะ เราต้องไปช่วยเพื่อนถูกไหมครับ แต่ข้างบนไม่น่าไหวว่ะ เพกต้อง warp ไปด่วนละ เฮ้ยโอ้โหโดนขัด เหมือนมันรู้ว่าผมจะ warp แต่ไม่เป็นไรครับบนน่าจะไหวผมเอาล่างคืนเลยแล้วกัน บนไม่ไหวปล่อยได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่เอาล่างคืนให้โอ้โหแต่ไม่น่าทันแล้วว่ะ แต่บนเขาการไหวนะครับเดินมาหาพ่อเธอหรือจ๊ะ ชะตาขาดละ ฝันดีเถิดเพื่อน ฮะ ไอ้เหี้ย เหลือ1ป้อม 4,700 เย็ดเค เวลาเล่นก็ใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบนะครับเล่นใจเย็นแบบนี้เลยครับ แต่เพื่อนโดนเราก็ต้องว้าไปช่วยเพื่อนหน่อยนะครับ ทิ้งคลิปเลยตรงกลางน่าจะไม่ไหว โอ้โห ผมระเบื่ออันติมันมากเลยว่ะเอาสักทีดิแม่งหมั่นไส้ว่ะ สักทีไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยเนี่ย สวยพี่สวย โหแต่บนเราโดนไป2นะครับแต่ไม่เป็นไรนะผมจะเอาล่างคืนให้เพื่อนนะครับ บนไม่ต้องกันก็ได้ครับข้างบนไม่ต้องขึ้นไปกันนะระวังด้วยครับเดี๋ยวเอาล่างคืนให้ โอ้โห เรียบร้อยว่ะ เฮ้ย อะไรที่ทำให้มันคิดว่ามันต้องเดินกลับไปวะ โอ้โหเตี้ยน้อยคอยรัก เฮ้ย ไม่มีอันตินี่เล่นลำบากนะครับ ถ้าเราเข้าไปเหมือนตายฟรีอะ โทษทีเพื่อน คือเลือดมันเกิดพอดีไงเมื่อกี้ เพื่อนจะขึ้นตัดเลือดเปล่าวะ เมจจะทำตัดเลือดป่ะครับ ถ้าจะขึ้นผมจะได้ไม่ต้องขึ้น เพราะว่าถ้าผมขึ้นตัดเลือดผมอาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่าดาบฟ้ามาเล่นดีกว่า ให้เมจเขาขึ้นตัดเลือดนะครับ น่าจะคุ้มสุดแล้ว โอ้ต้องยอมปล่อยว่ะ ไม่น่าจะไหวนะครับ ผมประเมินจากสถานการณ์แล้ว ถ้าเข้าไปเหมือนตายฟรีอ่ะ โอกาสโดนขัดอันติสูงนะว่าซีซีมันเยอะ นะครับ อันนี้คือประสบการณ์ที่ผมเล่นมาบ่อยไง ผมก็จะรู้ว่ามันควรเข้าหรือไม่ควรเข้านะครับ โอ้โห มันเอาสุด เอาสุดหยุดบ่อ มาดิ หมดตีเย็ดเค อ้ำ โอ้โห เฮ้ย ไม่ได้ขอดไม่ขอดคิวเหรอวะ ใครรัดคิวผมไปวะเมื่อกี้ ขอโอ้โห ถ้าไม่โดนลัดสองตัวนี้มีก้าแคลเลยนะครับ เชี่ย ใครเห็นก็คิดว่าตายนะครับผม แต่ผมมีดาบฟ้าไง ดาบฟ้าช่วยชีวิตนะครับ ก็เผื่อไม่มีดาบฟ้าเมื่อกี้ผมอาจจะตุยแล้วก็ได้นะครับ ต้องทอยนะชิ้นต่อไปนะครับ เวทเขาแรงเกินจากอีเตียนแล้วก็อีลูเมียนะครับ7 นาที7 คิว 7 คิวอะเฉลี่ยนาทีละคิวนะครับ แต่เราอย่าไปโฟกัสที่ score kill เยอะนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะ เราต้องเล่นแบบ for team นะครับ เฮ้ย มาปิดดิเพื่อน รีบขึ้นมาด่วนเลย 2 ตัว อย่าปล่อยให้มันรอด ไล่เลย เอาเลยเพื่อนกูรอรัดอยู่ รอให้เพื่อนเปิดแล้วเราค่อยตามนะครับ เตียแตก ขาสั้นๆนี่มันซอยยิกยิก
ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้ยอีลินแรงเกิน ถ้าผมเข้าถึงตัว ไม่น่าเหลือ หัวแตก แต่ไม่ได้คิวอะ พี่ขอ20 คิวดิเกมเนี้ย หิวเลยชะ ลาดคมคมโอ้โหอุตส่าห์กูรอลาดขนาดนี้กูยังไม่ได้อีก มันแบ่งคิวให้กันหน่อยดิ เฮ้ยเอา dark ดีกว่าเพื่อน dark 8 นาทีนี้สำคัญสุดแล้วนะครับ มาจาไม่ต้องไล่ก็ได้ครับ เอา dark น่าจะคุ้มกว่านะครับตอนนี้ โอ้ยเตี้ยมันเดินมาวางแถบว่ะ ถ้าโดนลัดนี่ฮาเลยนะ อีลิน6 คิวอ่ะเขาเล่นเป็นสายเวทนะครับเกมนี้ถ้าผมไม่ออก ถ้าผมไม่มีทอยอ่ะยังไงก็ไม่ไหวนะ ยังไงก็ต้องทอยนะครับโอ้ย ดีนะที่ของกูนำ ทอยต้องเข้าด่วนแล้ว มันยังโดนอีกเหรอวะ กูงงกับอันติมันวะ เฮ้ย สวย โคตรคอมโบ เฮ้ย มาดิ เฮ้ย จะวิ่งไปไหนช้าแม่สาวน้อย หัวแตก คิดว่าจะรอดเหรอช้า ไอเทม damage เนี่ยมีแค่ดาบฟ้าชิ้นเดียวนะครับ ผมจะขึ้นเป็นสายแท้งแบบแท้งล้วนเลยอะ่ะ เหมือนแท้งล้วนนะที่ผมขึ้นตอนเนี้ย ดาบฟ้าก็มีการ damage นะครับที่หลายๆคนถามว่าพี่ทำไมผมออกดาบฟ้าผมเล่นไม่ค่อยได้เลยครับ คือดาบฟ้า มันต้องกดให้มันถูกจังหวะไงเวลาที่เราโดน damage อะ stat มันดีนะครับ ปิดทางหนีดิเฮ้ยไวโอโดนสวยแล้วว่ะโอ้โหไม่ได้ดูหลังเลยกู เฮ้ย ไม่ต้องสุดก็ได้ครับใจเย็นครับใจเย็นครับ เฮ้ย เปิดผิดคนหรือเปล่า เปิดผิดได้ปูด บัตมันน่าจะแค้นผมว่ะ เฮ้ย โอ้โหแล้วมันเลือกเตะกูแน่ พี่ขอสักคิวเถอะน้องเอ้ย เกาะท้อนแล้วกันนะครับ แล้วผมจะขึ้นไก่อาดีวะ มันมีตัดเลือดเปล่าวะ โอ้ยเขาไม่ยอมขึ้นตัดเลือดด้วยนะครับ ดูถูกเราเกินไปหรือเปล่า เนียนบนฟรีโอ้ยระวังด้วยนะครับ อีลินฝั่งตรงข้ามตัวแบกเลยอะ
Been defeated. Your team has destroyed a tower.
เพื่อความอุ่นใจต้องได้3ทางมาก่อนนะครับจะทำให้ทีมเราเล่นง่าย ฝากด้วยเพื่อน
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ชิ้นสุดท้ายหมอเป็นก่อเกิดแล้วกันนะครับ ผมจะเน้นแบบว่าเข้าไปลำค้ำให้เพื่อนนะครับแล้วก็ให้ไวโอเลตเนี่ยยืนยิงข้างหลังนะครับ ยังไงก็ได้ถ้าเข้าไฟแบบเนี้ยอันติให้โดนห้ามเมาเด็ดขาด ใครที่เล่น skin นี้ไม่เป็นก็รีบไปฝึกซะนะครับ โคตรเท่อะสาวเห็นนี่สาวกรี๊ด สาวเดินตามมาครับ อยากได้สาวต้องเล่น skin นี้เลยนะครับ ผมชอบโมเดลมันอะ แล้วก็เสียงเอฟเฟกต์เวลามันตีอะมันเท่อะ รู้สึกว่าเล่นแล้วมีพลัง เฮ้ย หวัดดีเตี้ยเตี้ยเดินมาทำไมเตี้ยแตก ถ้าผมมี flicker นะช็อตเนี้ย flick ดอกเข้าหัวหัวแตกไปแล้ว ผมตั้งค่าผิดเปล่าวะมันลำตัวใกล้ใกล้สุดโอ้โห แล้วมือกูมาแตะโดนได้ไงวะ เนี่ยครับถ้าลืมเช็คก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจริงๆฟอร์เรนเล่นใกล้สุดก็ได้นะ แต่มันลาดไม่ทันไงประเด็นนะ ก็ว่าแล้วทำไมกูไม่ได้สัก kill เลยวะ เฮีย assist มา8แล้วเนี่ยเอ้ย โอ้โหซอยข่อยแน่ซอยข่อยแน่ เอาสุดหยุดบ่อถือว่าแลก kill ได้แล้วกันนะครับ เห็นไหมจังหวะที่ผมกดดาบฟ้าฝั่งตรงข้ามมันตีแทบไม่เข้านะครับ ปิดทางปิดทาง โหไวโอไม่ยิงโคตรแรง และเป็นไวโอ skin ใหม่ด้วย ปรับเป็นตรงกลางนะครับ เวลาตั้งค่าเนี่ยถ้าเป็นตรงกลางเนี่ยมันจะล็อกไอ้พวก mage แล้วก็ carry นะเวลา late game เนี่ยผมจะปรับเป็นตรงกลางช่วงต้นเกมเนี่ยผมจะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ HP ต่ำสุดนะครับ ว่าโอกาสฆ่ามันจะสูงกว่าการที่เราเล่นเป็นใกล้ที่สุดนะครับอันนี้จำไว้เลย อยู่ที่ความถนัดนะครับฝึกแบบไหนก็เล่นแบบนั้นไปเลยใครอยากจะเล่นตามผมก็เล่นได้เหมือนกันนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก ไวโอ เตรียมพร้อม ปาดอกเข้าหัว ขำสุดอะขำสุดขำสุดหยุดบ่อ โอ้นึกว่าไวโอกูไม่ยิงป้อม คือถ้าเป็นจังหวะแบบนี้ carry หน้าที่ของ carry ก็คือต้องยิงป้อมถูกแล้วนะครับไม่ใช่เดินมาไล่ยิงตามผมนะเพราะว่าผม พยายามกันเขาอะไม่ให้กัน creep แล้วก็ให้ carry อะหน้าที่ของ carry เมื่อกี้ก็ต้องยิงป้อมถูกแล้ว นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ โหไม่ได้มีพีได้ไงครับเนี่ย เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เนี่ยครับถ้าเราเล่นเข้ามือมันก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ skin อุลตร้าแมนนะครับใครที่อยากเล่นแล้วก็อยากให้สาวกรี๊ดเนี่ยต้องเล่น skin นี้ให้เป็นนะครับ เท่ชาติอะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับการเดินเกมจังหวะการเข้า การตั้งค่าอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึก ถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ใครยังไม่กดก็ฝากกดติดตามกดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย โชคน